เอาไง
เดี๋ยว
เฮ้ยเข้ามาสิวะ
มึงเอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเข้ามา
มึงเอาไง
เดี๋ยว มึงใจเย็นมึงใจเย็น
มึงเอาไง
เฮ้ย
มึงใจเย็น
มึงเข้ามาเลยไอ้อ้วนไอ้ไอ้ทิพแตก
ใจเย็น ใจเย็น
เดี๋ยวมึงเจอน้องกู
เอ้ย มึงว่าพี่กูเหรอ
มึงทำไมมึงทำไม
มึงจะเอายังไงอะ
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
นี่ไปไปไวจัง
มึงทำไรมึงทำไร
ทำไมไปไวจัง
มึง มึงใจเย็นพูดรู้เรื่อง
มึงอะ
ใจเย็น
มึงว่าพี่กูทำไมอะ
แล้วทำไมล่ะกูจะ
แล้วมึงทำไมอะ
เฮ้ยน้องใจเย็นๆน้อง
มึงมึงแน่มากเหรอมึงเข้ามาเลยถ้าไม่เป็นเจ้านะแม่งกูซัด
น้อง
กู
ล่วง
ใจเย็น
ไม่ได้กลัวมึงนะ
อ้าวมึงพูดอย่างนี้มึงไงทำไม
เฮ้ย
ทำไม
พี่กูนะ
โอ้ยลิ้นแข็งนะลิ้นแข็ง
เอ้ยไม่ไม่ทัน
ห้ามกูสิ ไอ้ชิบหาย
ชิบหาย
เฮ้ยพ่อ
เจมส์
พระเจ้าค่ะ
เรื่องนี้ ปล่อยให้เป็นเรื่องของเราสองคนจะดีกว่า
อ้าวทำไปทำไมเฮียลิเกกระเทยนี่ว่า นี่มึงเล่นกันไม่เหลือเขาคงเดิมแล้วเนี่ย
ยังไงกันเนี่ยลูกมันเกิดอะไรขึ้น
พระบิดา
ถ้าวันนี้
พระบิดา
หัวกูเบี้ยวแม่งหมดนะ
มึงต้องการแฟนกูมึงเหมือนลิเกอัมพวาผสมมันโป่งนะมึงอะ
มึงดูหัวกูดิ หัวหมอเป็นหัวหมาเนี่ยแม่งดูดิ หาพวกมึงเนี่ยกูเหนื่อยแค่ไหน
มึง
บ๊อบเพบ๊อบเพ
มึงเหมือนลิเกอัมพวา
ทำไมวะ
เสียงเน่อๆแล้วผสมมันโป่งหน่อยๆอะ
เอากูคนที่นี่
คนที่ไหน
เนี่ยบ้านกูเล็กลางผลไม้
อ๋อมึงคนที่นี่ล่ะ
เออ
มึงรู้จักกับเจ้าของบ้านเหรอ
แม่กู
เอาเจ้าของบ้านแม่มึง
แม่กูเลย
บอกแม่มึงจ่ายค่าไฟด้วยน้ำในห้องน้ำไม่ไล่
เนี่ยแม่มึงเนี่ยเนี่ยแม่
เนี่ยแม่กู และนี่พ่อกูด้วย
เขาชื่ออะไรแม่มึงชื่ออะไร
เล็กไง
แล้วพ่อ
พ่อใหญ่
โจ
ปู่มึงชื่ออะไรปู่มึงอะ
ปู่เหรอกลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่
เออ
โอ้โห
ได้ถ้าเป็นมึงกูสู้ใจขาด
เอ้ยกูก็สู้มึง
ทำ เออใจเดี๋ยว
เอางี้
ใจเย็นนะ
กูช่วยมึง
ได้
มึงด่ามันเลยกู support มึงให้
ถ้าเป็นคนอย่างมึงกูสู้ใจขาดอยู่แล้ว
ขอบมา
มึงจะขี่ม้าแข่งกับกูเหรอ
เออมึงก็ขี่หมูมาเลยบอกมันนะบอกมัน
มา
บอกมัน
ใจเย็นนะ
มึงจะสู้กับหมูกูได้หรือเปล่า
เออ
ไอ้ม้าขาสั้น
จริง
มาเลย
อ้วนด้วย
บอกกันไปดิ
ด่ากูเยอะ
ไอ้หมาอ้วน
เฮ้ย บอกมันสิ
ด่ามัน
ไอ้ม้าอ้วน
ๆมา
มึงอะเตะหน้ากูอะ
เออ
ไม่พ้นหัวเข่ามึงเลย
จริง
มันด่าพี่อ่ะ
ไอ้หมาโดเรมอน
มันด่าพี่อ้วนอ่ะ
เอ้ยมึงอย่าแซวมึงอย่าแซวอย่าเพิ่งเล่นเดียวก่อนอย่ามั่วดิ มึงบอกมันว่ามึงบอกมันสิ
ว่ามา
บอกว่าอะไร
มึงสู้กูไม่ได้หรอก
มึงสู้กูไม่ได้หรอก
ไอ้หมาโดเรมอน
ไอ้ม้าโดโดเรมอนอะไรวะ ไอ้ม้าโดเรมอน
เออ
กูขอคำเจ็บๆเลยได้ไหม
โอ้โหได้เลยได้เลยไอ้ซิปแตกทุกตัว
ไอ้ซิปแตกทุกตัว
ขออีก
ไอ้เสื้อข้างปีก
ไอ้เสื้อข้างปีก
โอ้ยมาอีกหน่อย
ไอ้กระโปรงลิเกแตก
ไอ้กระโปรงลิเกแตก
เออแดกเข้าไป
เออแดกเข้าไป
ไม่หยุดแดก
ไม่หยุดแดก
มึงเนี่ย
เออ
กูว่าเดี๋ยวพี่น้องคู่นี้แวะต้อยกันก่อนแน่เลย
กูเป็นเพื่อนกัน
ถ้ามึงอยากจะแข่งกับกูแล้วก็มึงขึ้นม้าเถิดใครเป็นผู้แพ้ก็หลบในเส้นทางรักนี้ถ้าใครชนะ เอาผู้หญิงไปเลย
งั้นมึงกับกู
เฮ้ย
เจอกันไปน้อง
ใจเย็น มึงกับกูก็เจอกันนะ
มึงเจอกูว่าพี่กู
ไอ้นี่แม่งเหมือนคนที่ไหนไม่รู้วะ
มันจะได้เรื่องไหมเจ้าพี่
ไม่ต้องห่วงลูกเราขี่ม้าเก่งอยู่แล้ว
สนุกแน่ๆเลยสนุกแน่